ครับสำหรับหัวข้อที่ สองจุดสี่ นะครับก็จะเป็นเรื่องของกฎความดันย่อยของดอลตันนะครับ ซึ่งหัวข้อนี้ก็จะพูดถึงการคำนวณความดันของแก๊ส ที่รวมกันอยู่ นะครับในถังเดียวกันหรือในภาชนะเดียวกันนะครับ ในกรณีที่มีแก๊สมากกว่าหนึ่งชนิดรวมกันอยู่นะครับ เพราะนั้นความดันรวมของแก๊สก็จะเท่ากับความดัน รวมความดันย่อยๆของแก๊สแต่ละชนิดนะครับ เช่นสมมติมีแก๊สไฮโดรเจน กับแก๊ส ออกซิเจนนะรวมอยู่ในถังเดียวกันเพราะฉะนั้นความดันรวมของแก๊สในถังก็เท่ากับความดันของออกซิเจนบวกกับความดันของไฮโดรเจนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็มีกี่ชนิดก็บวกกันไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ ถ้าหากว่าเราจะคำนวณ ความดันย่อยนะครับ มันก็จะต้องมีเรื่องที่มาเกี่ยวข้องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ mole fraction นะครับหรือว่าเศษส่วนโมลนะครับ mole fraction หาได้ยังไงนะครับสัญลักษณ์ของ mole fraction ก็คือตัว x นะครับ หาได้โดยการนำจำนวนโมลนะครับ ของสารที่เราสนใจนะครับ หารด้วยจำนวนโมลรวม ของสารทั้งหมดที่มีอยู่ในภาชนะของเรานะครับ เช่น อยากจะรู้ว่า เศษส่วนโมลของแก๊สไฮโดรเจนในถังใบนี้ มีเท่าไหร่นะครับ ก็เอาจำนวนโมลของแก๊สไฮโดรเจน หารด้วยจำนวนโมลของ แก๊สไฮโดรเจนบวกกับจำนวนโมลของแก๊สออกซิเจนที่อยู่ในถังเดียวกันเนี่ยนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นค่าเศษส่วนโมล ของแก๊สไฮโดรเจนนะครับ หรือถ้าหากว่าอยากจะรู้เศษส่วนโมลของออกซิเจนนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็คือเอาจำนวนโมลของออกซิเจนตั้งนะครับ แล้วก็หารด้วยจำนวนโมล ของแก๊สทุกชนิดรวมกัน ในถังนั้นนะครับ รวมกัน ถ้าในถังนั้นมีแก๊สอยู่สองชนิดก็เอาความเอาจำนวนโมลของแก๊สทั้งสองชนิดมารวมกันนะครับ ทีนี้ ก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการคำนวณหาความดันย่อย ของแก๊สแต่ละชนิดนะครับ วิธีการก็คือ ให้เอาเศษส่วนโมลของแก๊สชนิดที่เราสนใจมาคูณด้วยความดันรวมของแก๊สในถัง นะครับ เช่น สมมุติเราอยากจะรู้ความดันย่อยของไฮโดรเจนนะครับ ก็เอาเศษส่วนโมลของไฮโดรเจน คูณด้วย ความดัน รวมทั้งหมดของถังนั้น นะครับ ก็จะได้ เป็นความดันย่อยของแก๊สที่เราสนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดู การคำนวณกันนะครับ อ่านะครับดูตัวอย่างนะครับ ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เจ็ดสิบกรัม และแก๊สออกซิเจนสี่สิบแปดกรัมบรรจุอยู่ในถังปริมาตรสิบห้าลิตร อุณหภูมิสามร้อยเคลวิน จงหาความดันย่อยของแก๊สทั้งสองนะ อยู่ถังเดียวกันนะครับมีแก๊สอยู่สองชนิดอยู่ในถังเดียวกัน ได้ให้หาความดันย่อยของแก๊สแต่ละชนิดนะครับ ก็ต้องหาจำนวนโมลออกมาก่อนนะครับหาจำนวนโมลออกมาก่อน โมลของคาร์บอนมอนอกไซด์ก็คือเอาเอามวล หารด้วย มวลโมเลกุล นะครับ มีอยู่เจ็ดสิบกรัมหารด้วยมวลโมเลกุลคือยี่สิบแปดก็แสดงว่ามีทั้งหมด สองจุดห้า โมล ส่วนแก๊สออกซิเจนนะแก๊สออกซิเจนมีอยู่สี่สิบแปดกรัม หารด้วยมวลโมเลกุลคือสามสิบสองก็แสดงว่ามีแก๊สออกซิเจนอยู่ หนึ่งจุดห้า โมลนะครับเพราะฉะนั้นมวลรวมนะมวลรวม ก็คือสี่โมลถูกไหมครับมวลรวมคือสี่โมล นะครับ เมื่อรู้มวลรวมแล้วก็หาความดันรวมได้ถูกไหมครับ จากสูตรนี้นะความดันรวม P V เท่า เอ็น อาร์ ที นะครับเพราะฉะนั้น P ก็เท่ากับ อ่า เอ็น อาร์ ที หารด้วย V นะครับ จำนวนโมลรวมเท่ากับสี่โมลค่า R นะ R ก็ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง นะครับแล้วก็อุณหภูมิก็คือสามร้อยเคลวิน ครับ อุณหภูมิสามร้อยเคลวิน หารด้วยปริมาตรคือสิบห้าลิตรก็จะได้ความดันรวมในถังเท่ากับ หกจุดห้าหกแปด เอ ที เอ็ม นะครับ ได้ความดันรวมออกมาแล้ว นะครับหาความดันย่อยทำไงครับ ก็เอาความดันรวมคูณด้วยเศษส่วนโมลนะครับ ความดันรวมความดันย่อยของคาร์บอนมอนอกไซด์ก็คือ หกจุดห้าหกแปด คูณด้วยเศษส่วนโมลเศษส่วนโมล มีอยู่ สองจุดห้า ในสี่โมลใช่ไหมครับ มีอยู่ สองจุดห้า ในสี่โมลเพราะฉะนั้นความดันย่อยก็คือ สี่จุดหนึ่งศูนย์ห้า เอ ที เอ็ม ส่วนออกซิเจนนะออกซิเจน มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งจุดห้า ในในในโมลรวมคือสี่โมลนะมีออกซิเจนอยู่ หนึ่งจุดห้า นะครับ คูณด้วยความดันรวม ก็เท่ากับ สองจุดสี่หกสาม เอ ที เอ็ม